โอเคครับก่อนอื่นก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับนะสวัสดีเหล่าผู้กล้าทั้งหลายด้วยนะครับนะ พบกับผมครับจ่าแย้ม.38ใช่ไหม <laughs> อยู่ในช่องของเฮียหมีที่รัก Official X5 เช่นเคยนะครับนะ ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะกด Subscribe กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าแย้มใช่ไหม เช่นเคยนะเราก็อยู่ในช่วงของ Lucky Time โบนี่ ช่วง1 ทุ่ม ของวันนี้นะจ๊ะ รอบ ค่ำๆดึกๆแบบนี้ดูว่าอัตราจ่ายมันจะเป็นยังไงใช่ไหมในช่วง Lucky Time เมื่อเป็นเจสูแจ้งเกมมาก็มี PP 4 เกมแล้วก็ Joker 4 เกมแล้วก็ PG 4 เกมเช่นเคยนะมีนี่ เกมไก่ชนที่เรากำลังจะมาเล่นนะเกมที่จะ เป็นเกมหนึ่งนะที่จ่าชอบด้วยนะ เป็นกลุ่มแจ้งเกมที่เพิ่มโอกาสที่จะแตกสูงนะครับนะแต่ก็ไม่ได้ 100% เสมอไปของแบบนี้มีได้มีเสียนะทุกคนนะ โปรดใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับนะ <laughs> ไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับนะจะปักหมุดให้เรียบร้อยแล้ว เช่นเคยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดเล่นตามเด็ดขาดครับไปไก่แจ้คึกขนองเทคนิคมีอะไรไปดูข้างในนะครับนะ บอกได้แค่นี้ไปมันแน่นอนไป go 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 ทุน500กว่าบาทเพื่อนนะ กับ bet 8 บาทวันนี้เทคนิคเช็ค bet 8 บาทเพื่อนเลย ดูว่า bet 8 บาทของเราจะมาหรือเปล่านะครับนะกับช่วง Lucky Time รอบค่ำแบบนี้นะ auto 30หมุนนะวันนี้จะมาแบบเทคนิค30จาก30รัวๆ auto 30ดูลายคำนวณ เกมไก่นี่เป็นหนึ่งเกมนะที่จ่าชอบนะจะว่าแบบพอเข้าฟรีสปินเฮ้ยเดี๋ยวลุ้นก่อน scatter อยู่ไหน ตัวคูณมันขยับทีละสองเลยนะเพื่อนนะแม่งได้ลุ้น2 รอบติด2 รอบติด โอ้ยได้ลุ้นได้หรือเปล่า โอ้ช้าว่ะโบ๊ะเลยดีกว่าไหม โบ๊ะเมจิก ไม่มาว่ะ มาให้อยากแล้วก็จากไปอีกแล้วนะโอ้โหแตกไปสองช่องโอ้โหไปสองช่องเอคิวไปสองช่องแตกขาวที่ขาวก็มีแตกขาวอีกแล้วเคสอง หางเข้ามาเพื่อนหางเข้ามาที่224กันเลยนะ เอาเรื่อง คูณ500ดูว่าของเราจะได้สักกี่หมุนนะเพื่อนนะว่าจะให้ฟรีสปินกันหรือเปล่านะ ช่วงที่ทำแบบนี้ ใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับนะ จ้าปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะ อย่างเงียบดี โอ้ว้าวยาวเลยอ่ะเพื่อน ว้าวยาวเลยนะทุกคนนะ โอ้มันดูดจัดเลยดูดจ่าจัดเลย ดูดแบบนี้จ่าเสียวเลยนะจ๊ะ โหเหลือเท่าทุนอ่ะ30หมุนเท่าทุน พอเป็น30ดีกว่าเนาะ เราบอกแล้วเทคนิคเราใช่ไหม ออโต้30หมุนยาวๆเพื่อน ไม่แตกก็หมุนอยู่นั่นแหละ โหเริ่มดูดเหรอเพื่อนเอ๋ย เบ็ดแปดเริ่มดูดล่ะ อุ้ยได้อยู่ได้ลุ้นอยู่ มาไหม มาไหมอยู่ไหน scatter scatter โอ้โหตกใจที่มา scatter นะเมื่อกี้นะ มาดี โอ้ เมกอีก ได้อยู่ยังคำนวณต่อยังคำนวณต่อเพื่อนเอ๋ยยังคำนวณต่อโบ๊ะไหมโบ๊ะบ้าไหมโบ๊ะไหมโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โห เอาฟรีไปหนึ่งดอกเพื่อนหนึ่งกลุ่มดอกนี้นะ มันได้เป็ดหมุนหมุนฟรีนะเพื่อนนะ ชอบข้างในมันมากเลยนะเกมนี้นะ ตัวคูณเพิ่มเรือ2นี่นะถ้ามีลายคำนวณนะคำนวณมาเรื่อยๆคำนวณมาเรื่อยๆไก่ขาวมาที่120ลง แล้วยังไงเลี้ยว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 ติดอ่างนะทุกคนนะไม่ใช่พูดซ้ำนะ สี่หมุนเพื่อน คูณ10โอ้โหไก่ขาวเป็นเพลง424โอ้โหชิวมาแตกมาสองช่อง ตังมาเพื่อนนะไอ้452นะ โอเคอยู่นะ กำไรมาเลยเพื่อน ตกมาที่ 604.80 สตางค์กันเลยนะ เอาเรื่องว่ะเข้าปีรอบแรก เฮ้ยมาอีกแล้วเลย อะไรมันจะมาบ่อยขนาดนี้ วันนี้เป็นวันอะไรเป็นวันอะไร เอาเรื่องว่ะช่วง lucky time แบบนี้นะรอบค่ำแบบนี้นะ สงสัยไม่มีใครเล่นไก่แน่นอนเลยช่วงค่ำนี้ เฮ้ยมันบุ๊บ้ายังวะ ขอคำนวณหน่อย เฮ้ย ฟรีจริงๆมั้งกูว่านี่ฟรีแบบไม่จ่ายเลยนะ โอ้ย เข้ามาทำไมแบบนี้ แบบนี้นายอยากเข้ามาทำไม โอ้ได้ลูกเกอยู่ โอ้จ่ายแบบนี้ แต่ไปซื้ออะไรได้ 26.40 สตางค์ อลมะเมื่อเนยหัวจะปวดนะ จ่าหัวจะปวดเลยนะดอกนี้นะ แม่งโอ้โหจ่ายแบบนี้ หัวจะปวดโอ้โหได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ไก่ขาวอีกแล้ว160ได้อยู่ลุ้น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 มันมาบ่อยยังวะวันนี้ มาบ่อยเกินมาบ่อยมาอีกไหมโอ้โหไม่มาป่ะ โอ้โห เลิกเลยดีไหมครับทุกคน เลิกเลยดีไหมเบ็ด8เราเอาเรื่องนะ แต่ข้างในไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ข้างนอกนี่โบ๊ะบะดีนะจ่าวะนะ ข้างนอกโบ๊ะบะดีมาก แตกนอกมาหลายรอบแล้วนะนี่ จะมีการคอมโบต่อเนื่องเลยนะ วายช่องสองนี่ วายช่องสองสามฝางเพื่อนผ่านเร็ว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 เต็มแผงไม่ดีเพื่อน แตกนอกอีกแล้วครับท่าน 327.60 สตางค์อีกแล้ว เอาเรื่องอีกแล้วครับ เอาเรื่องอีกแล้วครับพอครับเลิกไหม60หมุนรู้เรื่องครับกำไร 1,000 กำไร 1,000 เลยนะ กำไร 1,000 ขอปั่นท้วนๆดีกว่าเนาะ น่าจะ มีไหมเบซีเบซีโบะ โอ้พอดีกว่าเลิกนะทุกคนนะ ช่วง lucky time ช่วยได้จริงๆนะครับนะทุกคนนะใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับนะจะปักหมุดให้เรียบร้อยแล้ว เช่นเคยนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็เล่นตามเด็ดขาดนะครับนะ ไปพอดีกว่าฝันดีครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ